วงการอสังหาริมทรัพย์บอกว่าคนที่ขอกู้เงินธนาคารเพื่อที่จะผ่อนบ้านนั้น ถูกปฏิเสธเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญ คนที่จะกู้เงินซื้อรถก็เช่นเดียวกัน มีประเด็นปัญหาว่าเศรษฐกิจกำลังซึมเศร้าในหลายๆด้าน ข้าวของ ราคาก็แพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกัน ก็มี ภาพของอำนาจซื้อที่ตกลงไป สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นกลายเป็นตัวเลขที่คนสนใจมากก็คือรถยนต์ครับ รถยนต์ถูกยึด เพราะว่าผ่อนไม่ครบและไม่สามารถที่จะได้ ให้เงินธนาคารให้เงินกู้เพื่อจะผ่อนให้จบสิ้นได้ถูกยึด ตัวเลขเป็นประวัติการณ์ทีเดียวครับ ตัวเลขของรถยนต์ที่ถูกยึด ในหลายๆแหล่งข่าวอ้างครับว่าขณะนี้กำลังอยู่ในภาวะที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า ตัวเลขบอกว่า ขณะนี้ รถยนต์หลากหลายรุ่น นับแสนคัน ถูกไฟแนนซ์ยึด รอเข้าลานประมูลขาย ผู้บริหารบริษัทสยามอินเตอร์การประมูล ซึ่งบอกข่าวกับไทย พี บี เอส ครับบอกว่าบริษัททำธุรกิจมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เพิ่งเคยเห็น รถถูกยึดเข้ามากเป็นประวัติการณ์ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ หลังจากสิ้นสุดมาตรการพักหนี้ช่วงโควิด สิบเก้า แปลว่าหลังโควิดแล้วนึกว่าจะฟื้นที่ไหนได้ครับปรากฏว่า แย่ลง แย่ลงไปเพราะอะไร แย่ลงไปเพราะอำนาจซื้อที่หดหายไปครับ แย่ลงเพราะว่า รายได้ ตก เพราะว่าตกงาน เพราะว่าโรงงานทยอยกันปิดถึงแม้ว่าจะมีโรงงานเปิดใหม่ก็ตามแต่ว่า ทดแทนกันไม่ได้ครับ ดังนั้นเมื่อมีการยึดรถมากเป็นพิเศษมันเป็นตัวชี้ว่าเศรษฐกิจของเรากำลังมีปัญหาอย่างแท้จริงหรือเปล่า ภาพรวมเศรษฐกิจนั้นซบเซาครับ และดอกเบี้ยขาขึ้น รถดอกเบี้ยขึ้นอำนาจซื้อลด ปรากฏว่าตัวเลขครับ ที่ถูกยึดเข้าลานประมูลปีที่แล้วเนี่ย สามแสนห้าหมื่น คัน ปีนี้จะอยู่ที่ สามแสน คันจากสถานการณ์ปกติอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น คันต่อปีเท่านั้น นี่ครับนี่ต้องมี สาเหตุที่สำคัญ นี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ย ซึ่งขณะนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการวิเคราะห์วิจัยกันเต็มที่เพราะตัวเลขหนี้ครัวเรือนก็เพิ่มขึ้น ตัวเลขของการ ที่ซื้อสินค้าก็ลดลง อำนาจซื้อหดหายดอกเบี้ยเพิ่ม เงินเฟ้อเพิ่ม นี่คือปัจจัยหลายๆตัวที่กระทบชีวิตประจำวัน ถึงแม้ว่า แบงก์ชาติจะบอกว่าเศรษฐกิจค่อยๆทยอยกัน ฟื้นแต่ก็ฟื้นช้าและฟื้นไม่เท่าเทียมกัน ไม่เท่าเทียมกัน ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าชาวบ้านกำลังบ่น ถ้าเราเดินเข้าไปในตลาดก็จะเห็นชัดเจนว่า ภาพนี้มันสะท้อนถึงความไม่ปกติของเศรษฐกิจ ไม่ใช่เพียงแต่ปัญหาเศรษฐกิจเท่านั้น การแข่งขันในอุตสาหกรรมรถยนต์ก็รุนแรงขึ้น ยี่ห้อจีนเข้ามากันมากมาย ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเราจะเห็นคำประกาศรถ อี วี ของจีนนั้นแข่งกันลดราคา อย่างมโหฬาร สะท้อนถึงปัญหาว่า ยอดขายตก จำเป็นต้องแข่งตัดราคาและอาจจะจำเป็นต้องยอมขาดทุนด้วยซ้ำไปในบางกรณี ไทย พี บี เอส ไปสัมภาษณ์หลายเจ้าครับแล้วก็สื่อเศรษฐกิจหลายแห่งก็รายงานตรงกัน ว่าการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดรถยนต์นั้น ทำให้ลานประมูลต้องยอมลดราคามาประมูลแข่ง เพื่อต้องการปล่อยรถออกจากลานโดยเฉพาะรถยนต์สันดาป อายุมากกว่า สิบห้า ปี ตั้งราคาประมูลเริ่มต้นเพียง สามพัน บาท รถจักรยานยนต์เริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ขณะที่ ซากรถอายุมากบางรุ่นก็ให้ฟรีเลยนะครับ ปกติผู้ประมูลซากรถเหล่านี้มักจะนำไปชำแหละใช้เป็นอะไร นี่ คือภาพที่หลายคนบอกว่าไม่ใช่ภาพสวยงามแน่นอน เป็นภาพที่ลึกๆแล้วเนี่ย มันส่อถึงปัญหาที่เซาะกร่อน และมันจะเป็นปัญหาบานปลายหนักหน่วงขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่ทุกฝ่าย จำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์กันจริงๆครับ เพราะว่าผมพบกับนายธนาคารพบกับ Finance พบกับบริษัทรถยนต์เนี่ยเขายืนยันเลยครับว่าสภาวะซึมเศร้า และพอซึมเศร้าการแข่งขันก็ดุเดือดพอดุเดือดก็แข่งกันตัดราคาพอตัดราคาตรงนี้แหละครับที่สร้างความ หดหู่และมองไม่ออกว่าทั้งปีนี้เศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ เรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์จะทรุดต่ำลงมาอย่างไร ปัญหาที่น่ากังวลอีกประการหนึ่งคือมันแบ่งตลาดบนกับตลาดล่างตลาดล่างางนั้นแย่ลงตลาดกลางนั้นแย่ลงตลาดบนนั้นยัง ดูว่ามีความคึกคักอยู่ระดับหนึ่งแปลว่าเศรษฐกิจ K-shape ของไทยนั้นมันเกิดขึ้นจริงครับ K-shape คือมันมีเส้น ไต่ขึ้น กับเส้นไต่ลง ไอ้เส้นไต่ขึ้นนั้นมันยังขึ้นอยู่ แต่ไอ้ไต่ลงนี่ลงอย่างพรวดพราดลงอย่างชันมากข้อนี้แหละครับ มีความเห็นจากแวดวงต่างๆชั้นสื่อต่างๆหลายแห่งเนี่ยไปสัมภาษณ์ เป็นรถ ลานรถ และก็ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราเห็นว่าเป็นแฟชั่นเรื่องรถ อี วี ตอนนี้ เป็นปัญหารูปแบบที่ควรจะต้องมีการจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพราะว่าราคาประมูลรถ อี วี ที่ปัจจุบันยังถือว่าเข้ามาอยู่ในลานประมูลน้อยเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ยังคงอยู่ระหว่างการคุ้มครองของค่ายรถแต่รถที่เข้ามาถือว่าขายออกยากมาก อายุใช้งานเพียงหนึ่งปีแต่ขายไม่ออกครับเพราะราคารถ อี วี มือหนึ่งกับรถ อี วี มือสองต่างกันน้อยมาก น้อยกว่ารถสันดาป รถสันดาปนั้นค่อยๆหายไปรถ อี วี เข้ามาแต่รถ อี วี ต้องแข่งกันขนาดหนัก ตลาดรถเบอร์สองนี่ คือไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า รถใหม่ ราคาค่อนข้างต่ำเผลอๆรถมือสองนี่จะสู้แข่งไม่ได้ด้วยซ้ำไป ไทย พี บี เอส บอกว่าผู้บริหารบริษัทประมูลรถรายใหญ่คนหนึ่ง มองว่าการปรับลดราคาขายรถ อี วี จากค่ายรถจีน เป็นเรื่องปกติ และบอกว่าราคารถ อี วี มือหนึ่งจากค่ายจีนเนี่ยจะปรับลดลงไปอีกเรื่อยๆ จากราคาเปิดตัวไปอยู่ที่ระดับคันละ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาท ภายในระยะเวลาไม่เกินสามปีข้างหน้าอ่านี่มองไปข้างหน้าแล้วครับว่ามันจะลดลงไปอีก และทำยังไงล่ะเพราะว่าปัญหาราคารถสันดาป ที่เต็นท์รถมือสองเนี่ยอาจจะถูกลงมาจากปัจจุบันอีก เต็นท์รถรับประมูล มักจะประมูลซื้อรถแบรนด์ หลักออกจากลานประมูลราคาถูกกว่าราคาป้ายแดงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นราคาขายตามสภาพนะครับ แล้วก็เจ้าของ เต็นท์รถนี่แหละบอกว่า เต็นท์รถจะนำไปปรับปรุงสภาพ ขายในราคาถูกกว่าราคาป้ายแดง ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงเตือนให้ผู้ประกอบการเต็นท์รถมือสองรายเล็กและรายกลางเนี่ยต้องปรับตัวแล้วนะครับไม่เช่นนั้นจะอยู่ยาก รายใหญ่จำเป็นต้องยอมบวกกำไรน้อยลง เพื่อที่จะเร่งระบายรถรักษาสภาพคล่อง นี่ก็จะคล้ายๆกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไม่น้อยครับที่ตอนนี้ปัญหาคือสภาพคล่อง เข้าไม่ถึงสินเชื่อเงินกู้ ไปยาก ขณะที่ถูกตีด้วยสินค้าจีนที่เข้ามา นี่ไม่ใช่เฉพาะรถยนต์นะครับ สินค้าเกือบทุกประเภท กำลังถูกตลาด ที่เข้ามาจากเมืองจีนถูกกว่า แล้วเผลอๆสินค้าคุณภาพก็ ดีกว่าด้วยซ้ำไป อยู่ยากมากขึ้นทุกวัน รถ อี วี เป็นตัวอย่างชัดเจนเพราะว่ารถ อี วี จีนเข้ามาหลายยี่ห้อเหลือเกิน รถสันดาป ถูกแย่งตลาดไปอย่างฉับพลันทันทีเดิมที่คิดว่ามีเวลาปรับตัวสักระยะหนึ่ง แต่ว่าช่วงหลังนี่พอรถ อี วี จีนแห่กันเข้ามาเนี่ย รถสันดาปนี่ปรับตัวไม่ทันจริงๆ ไทย พี บี เอส ไปคุยกับคุณสิทธิศักดิ์มหาสิทธิวัฒน์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูล บอกว่านโยบายของจีนตอนนี้ผลิตรถยนต์จำนวนมากดังนั้นจะเห็นราคารถยนต์ อี วี มือหนึ่งปรับเหลือแค่ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทต่อคัน ภายใน สาม ปีถ้าหากเทคโนโลยีชาร์จสมบูรณ์ขึ้นก็จะยิ่งลดลงไปอีก ไม่เพียงแต่ตลาดรถยนต์เท่านั้นครับที่ถูกยึด ตลาดรถจักรยานด้วยครับ ตลาดรถจักรยานยนต์ก็ไม่แพ้กัน ถ้าเราเดินไป ใต้สะพานข้ามแยกเกษตรเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมของกลุ่มไรเดอร์จากทุกค่าย มารวมตัวกัน เพื่อจะนั่งรอคิวจัดส่งอาหาร ด้วยมอเตอร์ตามออเดอร์ ลูกค้าสั่งเข้ามาผ่านแอป ซึ่งก่อนหน้านี้บรรยากาศคึกคัก แต่ปัจจุบันซบเซาลงเพราะบางส่วนหันไปประกอบอาชีพอื่นรายได้เริ่มไม่มั่นคง ไรเดอร์ก็ไม่มั่นคง และมันก็โยงกับมอเตอร์ไซค์ ไรเดอร์รายหนึ่งบอกว่า ก่อนนี้เคยทำรายได้ต่อวันมากกว่าหลักพัน แต่ปัจจุบันรายได้ลดลงมากกว่าครึ่งโอ้ ไรเดอร์ยังกระเทือนเลยครับ ฉะนั้นเราไม่ได้มองแค่รถยนต์ อี วี ของจีน เรามองสินค้าเกือบทุกชนิดที่จีนเข้ามาตีตลาด ถึงแม้ว่าล่าสุดทางรัฐบาลจะประกาศแล้ว ว่าสินค้าที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ที่ไม่เคยเก็บ วี เอ ที ตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บเนี่ยแต่จะช่วยได้แค่ไหนอย่างน่าสงสัย ผู้เชี่ยวชาญก็บอกผมว่าช่วยได้บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆเพราะว่า คนที่ค้าสินค้าจีนออนไลน์ก็อาจจะไม่แคร์ไอ้ต้องจ่าย วี เอ ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากำไรภาพรวมเขาทำได้ดีกว่าเมื่อเขาตีตลาดในประเทศได้ เขาพร้อมจะจ่าย วี เอ ที ครับ แต่จะช่วย ผู้ประกอบการไทยได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเป็นอีกเรื่อง ไรเดอร์เองยังบอกว่ารายได้ตก รายได้ลดลง มากกว่าครึ่ง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลจากผู้บริโภคขาดกำลังซื้อสั่งอาหารน้อยลงข้อนี้เป็น ปัญหาพื้นฐานเลยครับ รายได้ลดคนสั่งอาหารน้อยลง เมื่อสั่งอาหารน้อยลงมันก็มีผลกระทบเป็นแรงกระเพื่อมไปตลอดคนขาย ของก็ขายน้อยลงไรเดอร์ก็มีรายได้น้อยลง ไรเดอร์รายรายได้น้อยลง ครอบครัวตัวเองคนที่เกี่ยวข้องก็มีอำนาจซื้อน้อยลงมันก็จะเป็นวงจรที่มันจะหมุนเวียนครบรอบภาพรวมทั้งหมดคือเศรษฐกิจก็จะตกต่ำ นอกนั้น ก็กระทบต่อค่างวดรถจักรยานยนต์ที่ต้องผ่อนเป็นรายเดือนครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นวงจรจริงๆรายได้รายได้ลด เงินที่ไปผ่อนรถจักรยานยนต์ก็ลดน้อยลงก็ถูกยึดมากขึ้น ขณะนี้ไรเดอร์คนนี้บอกว่า นำรถเข้าไปรีไฟแนนซ์เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วครับ สภาพคล่องส่วนตัวสภาพคล่องธุรกิจ มันมีผลกระทบจริงๆจากทั้งหมดนี้ ไรเดอร์คนหนึ่งบอกว่ารายได้น้อยลงแต่ก่อนเคยอยู่ได้ตอนนี้ต้องเอารถเข้าไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินออกมาใช้จ่ายเห็นไหมครับ รีไฟแนนซ์แปลว่า ไม่รู้เอารถไปคืนเพื่อเอาเงินออกมา ชีวิตประจำวันเริ่มจะลำบาก อาชีพไรเดอร์อีกคนหนึ่งบอกในช่วงที่โควิดระบาดตัดสินใจลาออกจากงานประจำ มา เป็นไรเดอร์เพราะตอนนั้น งานประจำนั้นถูกลดลงบางคนก็ถูกให้ออกจากงาน อาชีพอิสระอย่างไรเดอร์ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คนปรับมาเป็นไรเดอร์มากขึ้น เพราะตอนนั้นเนี่ยรายได้ต่อวันค่อนข้างสูง แต่วันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ มีผลกระทบจากคนซื้อของน้อยลงจริงๆครับ ทำยังไงไรเดอร์คนนี้ก็บอกว่าเปลี่ยนไปทำกับข้าวกินเองมากขึ้น ยอดการวิ่งงานลดลง สินค้าอุปโภคบริโภคที่แพงขึ้น ก็กระทบกระเป๋า คือกระทบกระเป๋าตัวเองสองไปกระทบคนที่เคยสั่ง บริการไรเดอร์ก็ลดลง เมื่อลดลงแล้ว เงินที่ผ่อนจักรยานยนต์ของตัวเองมันก็หายไป ก็ถูกยึด บริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลายก็เลยลำบากอย่างที่เห็นครับมีภาพที่เราเห็นเนี่ยเต็มลานไปหมดเลยทั้งรถยนต์ทั้งจักรยานยนต์ที่ยึดและไฟแนนซ์ก็ยึดไปเขาจะทำอะไรได้ล่ะครับ เขาก็แค่ยึดเขาจะไปขายต่อเขาจะไปทำให้เกิดรายได้ก็ไม่ใช่ง่าย จะว่าไปแล้วไฟแนนซ์เขาก็ไม่อยากจะยึดหรอกครับ แต่ว่าเมื่อผ่อนไม่สำเร็จ แทนที่จะกลายเป็น เอ็น พี แอล กลายเป็นข้าวของหายเงินหายตัวจักรยานยนต์หายด้วยก็มาเก็บเอาไว้ อย่างน้อยที่สุดเขาเพื่อรอให้สถานการณ์กระเตื้องขึ้นซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ ไรเดอร์บอกว่าขณะนี้ยังค้างค่างวดจักรยานยนต์อยู่สองงวดนี่คนหนึ่งนะครับนี่เป็นตัวอย่างของจริงเลยชีวิตจริงเลยนะครับ บอกว่าไฟแนนซ์ก็โทรมากดดันให้ส่งค่างวด ซึ่ง ก็ต้องเพิ่มชั่วโมงวิ่งงานมากขึ้นอีกก็ต้องขยันขึ้นอีกแต่มันไม่ได้แปลว่าขยันขึ้นแล้วจะได้นะครับเพราะถ้าคนสั่งอาหารน้อยลงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่อมา ฉะนั้นไฟ แนนซ์โทรมากดดันให้ส่งค่างวดเพิ่มก็เลยต้องเพิ่มชั่วโมงวิ่งงาน เพื่อนำเอาเงินมาจ่ายค่างวดให้ทัน ในวันข้างหน้าอาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนอาชีพ คิดถึงขั้นอะไรครับคนนี้เขาบอก อาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศละ นี่คิดวางแผนไว้แล้วว่าอยู่ในประเทศลำบาก อาจจะต้องไปหางานต่างประเทศละ ไรเดอร์คนนี้บอกไทย พี บี เอส บอกว่าก็จำใจต้องวิ่งให้ได้ครับไม่งั้นรถก็จะโดนยึด ฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องหาให้เขา ตอนนี้เสี่ยงที่จะโดนยึดมาก ไรเดอร์คนนี้บอกว่าอยากจะไป สมัครงานประจำ มาวิ่งเสริมเป็นรายได้พิเศษ เงินประจำจะได้ส่งค่างวด คิดหนักเลยครับตอนโควิดนั้นตกงาน มาเป็นไรเดอร์ ตอนนี้โควิดหายแล้วสถานการณ์กลับไม่ดีขึ้น อาชีพไรเดอร์กลับหดหายต้องกลับไปหางานประจำ และงานประจำก็ไม่ใช่หาง่ายนะครับในภาวะเช่นนี้ เพราะว่า มันหมายความว่าจะต้อง มีทักษะที่ตลาดต้องการด้วย แล้วยิ่งเทคโนโลยีเปลี่ยน ทักษะเปลี่ยน อาชีพเดิมทักษะเดิมก็เอาไปหางานทำลำบาก เอ ไอ ก็เข้ามา หุ่นยนต์ก็เข้ามา หลายๆธุรกิจนั้นเขาก็ลดคน หันไปใช้เทคโนโลยีแทน นี่คือความยากลำบากถ้าตกงานมาเป็นไรเดอร์แล้วก็เป็นไรเดอร์ก็ไปหางานใหม่งานเดิม ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหม งานเดิมคนอื่นมาแทนแล้วหรืองานเดิมนั้นเขาไม่ต้องการทักษะแบบเดิมอีกต่อไป นี่คือปัญหาที่รัฐบาลจำเป็นต้องคิดแก้ไขโดยเร่งด่วน ตลาดรถยนต์ที่ยังพอจะไปได้นั้นเนี่ย นักวิเคราะห์เขาบอกว่าเป็นรถยนต์ อี วี ก็ยังเติบโตตามยอดขายรถ อี วี วงการรถยนต์ อี วี บอกว่าเดิมมียอดขายปี หกสี่ นะครับเมื่อสองปีเศษๆก่อน ขายได้ประมาณปีหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คัน ขยับไปที่ก้าวกระโดดเลยครับปีหกหก ปีที่แล้วนี่เองแหละยอดขายเนี่ยที่ปีหกสี่มี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คันประมาณ สองพัน คัน ปีที่แล้วปีเดียวกระโดดไป เจ็ดหมื่นหกพัน คันครับประเทศไทยเรานี่รับอะไรใหม่ได้เร็วมากแต่พอรับอะไรใหม่เร็วมากเนี่ยมันก็มีปัญหาความไม่แน่นอนว่าพอเปลี่ยนแล้ว ใช้ได้ไหม เปลี่ยนแล้วมันมีปัญหาคุณซื้อเมื่อปีที่แล้วกับซื้อปีนี้ราคามันลดลงมาอย่างฮวบฮาบ อ้าวแล้ว ทำยังไง แล้วมันมีปัญหาแบตเตอรี่ ซื้อถูกแต่แบตเตอรี่แพงการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นยังไง ปีที่แล้วยอดขายรถ อี วี เนี่ย เจ็ดหมื่นหกพัน คัน ห้าเดือนแรกของปีหกเจ็ดปีนี้มียอดจดทะเบียนไปแล้ว สามหมื่น คัน ถ้าบอกว่าห้าเดือน สามหมื่น คันทั้งปี เราไม่แน่ใจว่าเศรษ ศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยมันจะเท่ากับปี หกหก ทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพัน คันหรือเปล่า แล้วถ้าลดราคากันอย่างนี้มันจะดึงให้คนซื้อเพิ่ม หรือว่า จะทำให้ถูกยึดเพิ่มหรือเปล่า Finance กำลังปวดหัว แต่ถ้าดูยอดจดทะเบียนของรถในกลุ่มนี้ เฉพาะเดือนพฤษภาเนี่ยคือเดือนที่ผ่านมาขยายตัวเพิ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายอดขายในค่ายหลักๆลดลงโดยทั่วหน้าครับ ตรงนี้แหละไอ้แต่มันขึ้นอย่างนี้ปั๊บแล้วมันนิ่งแล้วมันเริ่มลงนี่แหละคือสัญญาณที่ส่ออันตรายครับ บี วาย ดี บี วาย ดี นี่เป็นข่าวเยอะเลยครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าประกาศ ลดราคาสู้กันอย่างหนักหน่วง เดือนพฤษภาเดือนเดียว ยอดขาย บี วาย ดี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คัน ลดลงจากปีก่อน สี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี นี่ก็ชื่อแบรนด์ดังครับเข้ามา ต้นๆเลยครับรถ อี วี ของจีน เอ็ม จี ขายได้ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คันลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ นี่เป็นอีกหนึ่งกรณี บี วาย ดี ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม จี ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉางอานเพิ่งจะมีการส่งมอบ เจ็ดร้อยสิบแปด คัน Tesla สามร้อยแปดสิบสี่ คัน ลดลงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ Neta สามร้อยหกสิบห้า คันลดลง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าดูตัวเลขเหล่านี้น่าตกใจนะครับ แล้วก็ตั้งเกิดคำถามเลยว่าแล้วเขาจะ อยู่รอดไหม เขาจะทิ้งไหม แล้วเขาจะ มีมาตรการ ที่จะแก้วิกฤตได้อย่างไรเพราะมันลดลงฮวบหาบอย่างนี้เลยนะครับยี่ห้อดังที่สุดก็ยังลด ยี่ห้อที่มาทีหลัง และถ้าราคาแพงกว่านี่ เจอกับปัญหาหนักเลย ในบทแนวทางวิเคราะห์ของไทย พี บี เอส ที่เขาบอกก็คือคำถามคือ ตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้เกิดการหั่นราคากันอย่างหนักหน่วงรุนแรง แต่ว่า คือภาพรวมจีนถูกมองว่า ผลิตอะไรมันล้นเกิน supply ล้นเกินก็เลยเทออกมาในตลาด เทออกมาในตลาดปั๊บเนี่ยมันก็มากระทบประเทศต่างๆนี่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่เราเห็นปรากฏการณ์นี้นะครับ อเมริกายุโรปเนี่ย บอกมาเป็นปีแล้วครับ บอกว่า over production ของจีนคือผลิตเกินล้นในตลาดในบ้าน เทออกมาขายข้างนอกตัดราคา ตัดราคาก็ไปกระทบกับการผลิตในประเทศต่างๆเหล่านั้นของไทยเราก็เห็นชัดเจนครับ ว่าไม่ใช่เพียงแต่รถยนต์สินค้าต่างๆที่มาจากจีนนั้นนำไปสู่ปัญหาของ การที่เศรษฐกิจในประเทศสินค้าในประเทศขายไม่ออก ขายไม่ออกคนก็ตกงาน โรงงานต้องปิด การปรับตัวไม่ง่ายสำหรับประเทศที่ไม่ได้เตรียมการโครงสร้าง พื้นฐานหรือเตรียมหาตลาดใหม่หรือสินค้าหรือเศรษฐกิจที่มี แนวทางเข้าไปสู่ทางนวัตกรรม หรือยอด ของการผลิตที่ปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลง ตรงนี้แหละครับถ้าจีน ผลิตล้นส่งมาข้างนอก แล้วก็ยังมีมาตรการกีดกันจากฝั่งตะวันตก อเมริกายุโรปขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าไปเยอะมาก รถ อี วี ด้วยสินค้านวัตกรรมเนี่ย โดยเฉพาะถ้าทรัมป์ชนะเลือกตั้งจะหนักขึ้นอีก ขนาดไบเดนอยู่เนี่ยก็ยังขึ้นภาษีของสินค้าจีนหลายอย่างโดยเฉพาะที่เป็นสินค้าเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นยุโรปก็เหมือนกัน พอทางตลาดตะวันตกเนี่ยกีดกันสินค้าจีนด้วยการขึ้นกำแพงภาษีมันก็ไปไหนแล้วครับมันก็มาแถวนี้แหละครับ ยิ่งหนักขึ้นไปอีก ทำให้ตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าจีนในไทยเนี่ยกระทบอย่างหนักหน่วงและก็รุนแรง ตลาดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น Finance ไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกัน แล้วก็ ตัวธุรกิจที่เกี่ยวกับ supply chain ของไทยเราเมื่อรถสันดาปขายน้อยลง supply chain ที่เคยเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจไทย ชิ้นส่วนเอ่ย ธุรกิจที่โยงใยกับโรงงานรถยนต์เอ่ยเนี่ยมันก็เริ่มหดหายคนตกงานเพราะว่ารถ อี วี นั้นไม่ได้ต้องการชิ้นส่วนแบบรถสันดาปเดิมอีกต่อไป แต่มันใช้เวลาปรับตัวสั้นมากนะครับปกติในอดีตเนี่ยเวลาจะมีการปรับตัวลักษณะอย่างนี้นะมีเวลาให้เตรียมการห้าปีสิบปีสิบห้าปี แต่นี่ประเด็นเรื่องสันดาป หายทดแทนโดยรถ อี วี เนี่ยมันเกิดขึ้นภายในไม่กี่ปีนี่เองไม่เกินห้าปี ธุรกิจรถสันดาปกระทบ ธุรกิจ อี วี เข้ามาก็กระทบเพราะแข่งขันกันจนกระทั่งว่าล้นตลาด ประกอบกับเจอกับ เศรษฐกิจที่ตกต่ำ อำนาจซื้อลดลง น่าสนใจมากเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเอาแล้วที่เกี่ยวข้องกับประกันล่ะ วินาศภัยไทยล่ะ คุณอานนท์วังวสุที่ปรึกษาสมาคมวินาศภัยไทย ก็อยู่ในบทวิเคราะห์ของไทย พี บี เอส นี่แหละครับ คุณอานนท์นี่ได้ถือว่าเป็นผู้อยู่ในวงการประกันมายาวนาน บอกว่าตลาดรถยนต์ อี วี ไม่มีใครปฏิเสธได้ ยังไงก็ต้องทำธุรกิจตรงนี้เพราะมันคือแนวโน้มใหม่ เป็นยานยนต์แห่งอนาคตใครไม่รับประกัน ไม่ได้ แต่ว่า มันต้องปรับเบี้ยให้สอดคล้องกับทุนประกันเพราะตามกฎหมายการรับประกันจะต้อง ไม่มีกำไร ฉะนั้นในความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านประกัน บอกว่าตลาดประกันรถยนต์ อี วี ยังเล็กมากเมื่อเทียบกับตลาดประกันรถยนต์ทั้งหมด แต่ว่ามันจะโตเร็วนะครับ แต่มันจะโตในลักษณะผันผวน เป็นยังไงเราไม่รู้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าตลาดมันเริ่มจะมีความไม่ปกติ ฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดประกันรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยตลาดประกัน อี วี รถ อี วี ยังน้อย ไม่ต้องห่วงว่าจะส่งผลกระทบมากนัก บริษัทประกันก็ยังต้องทำธุรกิจกันต่อ เพียงแต่เบี้ยประกันก็ต้องคำนวณกันใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพราคาตลาดและการจ่ายสินไหม ซึ่งเดิมอาจจะไม่มีสถิติที่แม่นยำพอในการคำนวณ พอมีสถิติก็ตามเถอะครับ ต่อไปนี้มันก็ต้องมองว่าถ้าตลาดรถ อี วี อี วี ถูกกระทบอย่างนี้แข่งกันลดราคา แล้วใครจะเจ๊งหรือไม่เราก็ยังไม่รู้เนี่ย นี่ครับ นี่คือปัญหาที่ในเศรษฐกิจไทยจะต้องมีการจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย และผมเชื่อว่าแบงก์ชาติก็ดี สมาคมธนาคารก็ดี และแม้กระทั่งกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ต้องลงมาดูเรื่องนี้โดยเร่งด่วนเลยนะครับ บริษัทประกันรายได้ของธุรกิจประกันวินาศภัยเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่ทำประกันอยู่ สิบสอง ล้านคัน มีสัดส่วนรถยนต์ อี วี เพียงแค่แสนคัน คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ฉะนั้นการจะส่งผลกระทบนวงกว้างคงยังไม่เกิดสำหรับวงการประกันนะครับ แต่ต้องมีการปรับตัวของตลาดทั้งในแง่การปรับเบี้ยและการทำการตลาด ซึ่งต้องแตกต่างกันไป ตรงนี้ก็จะท้าทายเป็นอย่างยิ่ง เขาบอกว่าแวดวงประกันเนี่ยบอกว่า สามเจ้าหลักในตลาดที่มียังไม่มีการขยับปรับเปลี่ยนอะไร ยังรับประกันตามปกติ ทั้งทั้งที่สัดส่วนเริ่มขยับปรับขึ้นจากค่าสินไหมที่แพงขึ้น ช่วงแรกอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับที่บริษัทเริ่มทำกำไรน้อยลง ต้องประกาศหยุดรับ แต่เป็นเพียงเทคนิคของการขาย ปรับเบี้ยให้สอดคล้องกับธุรกิจแล้วก็ประกาศรับใหม่ตามเดิม ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่วงการนี้บอกยังไม่น่าตกใจเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าการปรับตัวครั้งนี้จะหนัก ราคาที่ปรับตัวลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ยตกต่ำลงมาถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือตกต่ำลงมาถึง หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทต่อคัน หลายฝ่ายมองว่าเป็นผลดีต่อผู้บริโภคใช่ครับ ผู้บริโภคได้ผลดีแต่ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ บริการหลังขายจะเกิดอะไรขึ้น เป็นผลดีต่อผู้บริโภคมากกว่าราคาสินค้าถูกลงก็ปรับตัวลงตาม แบตเตอรี่ลิเธียมที่ไม่ได้มีต้นทุนที่แพงเท่ากับในอดีต แต่ถ้าเข้าข่ายการทุ่มตลาด บางค่ายเปิดโรงงานในไทยที่ระยองครองตลาด อี วี ไทยมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยกตัวอย่าง บี วาย ดี นะครับ บี วาย ดี นี่ครองตลาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Neta ครองส่วนแบ่ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ Great Wall Motor ตลาดส่วนแบ่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกระทรวง พาณิชย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จำเป็นต้องมาดู ว่ามันเกิดประเด็นปัญหาเรื่อง ไม่เป็นธรรมหรือเปล่าแข่งขันกันไม่เป็นธรรมหรือเปล่าข้อนี้ทั้งหมดครับผมดูภาพรวมของเศรษฐกิจที่จีนเข้ามาบุกและมีความกังวลไม่น้อยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ น่าจะไม่ใช่แค่นี้เพราะว่า overproduction ของจีนการผลิตเกินล้น ทุ่มเข้าไปในตลาดโลกและตลาดไทยเล็กๆอย่างนี้เนี่ยพอเจอการทุ่มปั๊บนี่ เหมือนกับน้ำท่วมเข้ามาเลยครับ ถ้าแก้ไขไม่ทันปรับปรุงไม่ทันแล้วก็น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า มี ภาวะที่กำลังเกิดขึ้นหลายเรื่อง เช่น เศรษฐกิจไทยเงียบยานยนต์อสังหาริมทรัพย์ทรุด ซึ่งถึงแม้ว่ากกรเนี่ย คือคณะกรรมการร่วมทางเอกชน สมาคมอุตสาหกรรมสมาคม ธนาคารไทยหอการค้ายังตั้งเป้า จี ดี พี โตสูงสุดก็ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลบอกจะดันให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม เพราะว่ายอดขายรถยนต์ยอดโอนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทรุดลงนะครับ กระทบจากการค้าโลกครับ อี วี จีนก็กระหน่ำลดราคาถล่มในไทย เรื่องนี้เสียหายไหมใครได้ใครเสียอย่างไร เป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครตอบได้แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้ว มีอาการผิดปกติมากมายหลายด้านที่ผมคิดว่า เรา จะอยู่เฉยๆไม่ได้เป็นอันขาดเกาะติดครับ